หน้าเริ่มเนียนแล้วนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับ มาทักทายทุกคนนะครับผม วันนี้เบียร์ก็เอารถมาเช็ค ระยะนะครับที่ มุกดาหารนะครับผม บรรยากาศ หนาวมากเลยครับวันนี้ อากาศเย็นๆ น่าจะ2ชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่าล้างรถด้วยนะครับ สวัสดี 19 คนนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ตอนแรกนัดเช็คระยะประมาณบ่าย 3นะครับ เพราะว่า เสร็จธุระเร็วก็เลยมาเร็วนะครับ บรรยากาศวันนี้ ด้านหลัง สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี 22 นะครับ วันนี้เดี๋ยวไปกกอกกันนะครับ ไปบ้านลุงพลครับวันนี้ ไปธุระนะครับ ไปเล่นกับน้องบูมไปฉลอง 20,000 ซับกับน้องบูมนะฮะตอนเย็นนะครับผม กะ วันนี้ก็ถือโอกาสหยุดนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ทำ มีเหมาไก่ทอดไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็เหมือนกับขาย 1 วันนะครับ ก็เลย มาทำธุระให้เสร็จวันนี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กับเบียร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันเด้อ วันนี้มีใครดูอยู่บ้างครับผม ทักทายกันได้นะครับ แต่หน้าเบียร์เริ่มเนียนละ สวัสดีพี่จารุณีด้วยนะครับผม เมื่อใกล้หนาไงนะครับ สวัสดี 41 คนนะครับ ทักทายกันได้นะครับผม บรรยากาศ บ่ายๆนะ ปกตินี่ เวลานี้เป็นเวลาที่แบบเบียร์ ไปขายไก่ทอดนะครับ เบียร์ก็ ชาร์จแบตไปด้วย วันนี้ก็ตื่นแต่เช้ามากเลยนะครับ ถึงอาติ๋วกำลังเรามาเช็คระยะอยู่ 2 ชั่วโมง เปิดประมาณ บ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4 พอดีติ๋วเลิกเรียน เดี๋ยวเสร็จนี่ไปถ่ายอยู่โรบินสันเด้อ สวัสดีคุณสงกรานต์ด้วยนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้ขายนะครับ ทางโรงพยาบาลเขาเหมาไปนะครับผม เอาไปส่งนะครับ ไม่ได้เหมา ตอนนี้กำลังทวงล้อรถอยู่ สวัสดีทุกคนนะครับผม เมื่อเช้านี้ก็ สวัสดีพี่นุชลาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เมื่อเช้าตื่นแต่ตีห้า ตีห้ามานึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็ ทอดไก่นะครับ ทอดไก่นึ่งข้าว และอีกสักครู่ก็จะไป กกอกกัน เดี๋ยวพาคุณติ๋วไปเที่ยวตอนเย็น ผมเบียร์กับยาวนะพี่น้อง ผมยาวนะครับ ไม่รู้จะ ตัดไหมเนี่ย วันนี้ไม่ได้ขายไก่ครับ วันนี้ไม่ได้ขายเพราะว่า เบียร์เอารถมาเช็คระยะที่มุกดาหารก็เลยแบบ ขอทำ ธุระเลยครับผม ไปรับครูติ๋วเหรอคะ ก็ เอารถมาเช็คระยะที่มุกดาหารนะครับ ก็ถือมากลับบ้านด้วย ตอนนี้อยู่ที่มุกดาหารนะครับ รอนานแล้วเนี่ย ไปเที่ยวหาน้องบูมเหรอครับ ใช่ครับ ไปหาน้องบูมครับตอนเย็น ไป ฉลอง 20,000 ซับนะครับผม ไปขายไก่บ้านลุงพลบ่ ไม่ครับ ไม่ได้ไปครับผม ไป เล่นครับ เดี๋ยวว่าจะไปเอาโต๊ะมานะครับ ไปเอาโต๊ะมาด้วย ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ บ้านเบียร์ก็ เริ่มขายของดีแล้วนะครับผม เพราะว่าที่ตลาด โต้รุ่งมันใกล้ธาตุพนมนะครับ เริ่มขายของดีแล้วก็เลยจะไปเอาโต๊ะมา ขายที่บ้านเราดีกว่านะครับผม ก็ไปเล่นกับน้องบูมด้วย ไปหาพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะครับผม ก่อนกลับ น่าจะไปประมาณตอนสัก 5-6 โมงอะแหละ เสร็จธุระก็ค่อยเดินทางนะครับผม ใช่ คุณติ๋วว่าตลาดเริ่มคึกคักแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ขายหมดเร็วมากนะครับ ก็เริ่มขายดีแล้วนะครับ ที่บ้านเราก็ เศรษฐกิจก็เริ่มโอเคแล้ว เพราะว่าเดือนที่ผ่านมาก็นะฮะ ถ้าเสร็จก่อนไป เอาติ๋วให้เบียร์ไปถ่ายที่บ้านบ่ หรือว่าติ๋วจิขับรถมาเจอกันอยู่โรบินสันเลยบ่ล่ะ แล้วค่อยเอารถไป อันนั้นไหม ติ๋วก็เอารถ ติ๋วขับรถมาเจอกันอยู่โรบินสันก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยเอารถไปบ้าน ค่อยออกไปรถกกอกก็ได้ จั่งบ่ได้หลบไปหลบมาหั้นนะ เพราะว่าเบียร์ไปบ้านมาบางอย่างนี่ เบียร์เอาของไปไว้อยู่บ้านแล้ว 4 โมง ก็พอดีล่ะเบียร์นี่ เฮ็ดรถแล้วก็ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ ประมาณเกือบ 4 โมงแล้ว เกือบ 4 โมง กว่าจะแล้วนี่ก็ประมาณพู้นล่ะ เดี๋ยวไปเล่นย่างเล่นถ่ายอยู่โรบินสันก็ได้ เดี๋ยวเอาเงินไปฝากนำ สวัสดีพี่ยานีด้วยนะครับผม สวัสดีพี่ยานีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดี 65 คนนะครับ เดี๋ยวแม่จะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับผม วันนี้ก็ล้างรถด้วยนะครับผม อดจะได้เหมาไก่ทอดเลยพี่ <laughs> ครับพี่ยานีเอาไว้วันหลังนะครับผม พรุ่งนี้ก็ขายเหมือนเดิม ตอนแรกว่าจะหยุดแบบพักผ่อนยาวนะครับ ง่วงไหมน้องก็นิดหน่อย ไม่ง่วงเลย ไม่ง่วงเลย หลับละ ไม่ง่วงเลยครับผม เมื่อเช้าตื่นแต่ 6 โมงเบาๆเลยนะครับ เมื่อเช้า วันนี้เบียร์ทอดไก่อร่อยมาก ปีใหม่ไม่หยุด พี่ยานีปีใหม่นี่ไม่หยุดนะครับ ปีใหม่ไม่หยุดเพราะว่าปีใหม่เทศกาลนี้ขายดีมากนะครับ เบียร์ไม่ได้หยุดปีใหม่นะครับ อาจจะ หยุดหลังปีใหม่นะครับผม ช่วงเทศกาลมีคนกลับมาบ้านก็จะขายดีมากเลยนะครับ เบียร์ ไม่ได้หยุดนะครับ พี่เตี้ยไปส่งแล้วครับ ไปส่งพี่เตี้ย พี่เตี้ยก็กลับบ้าน พี่เตี้ยกลับบ้าน พี่เตี้ยลาเสาร์อาทิตย์นะครับ เบียร์ก็ให้ตังค์พี่เตี้ยแล้วก็พี่เตี้ยก็กลับบ้านแล้วนะครับ ไปหาครอบครัวพี่เตี้ยแล้วนะครับผม สวัสดี 72 ท่านนะครับ ฝากกดไลค์ให้เบียร์ด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันเด้อนะครับ เบียร์เช็คระยะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ คือว่าแหละรถมันก็พาเราหาเงินเนาะ รถมันก็พาเราหาตังค์ แล้วก็ ต้องซ่อมแล้วก็บำรุงมันด้วยนะครับ วันนี้พ่อกับแม่ทำนายังไม่เสร็จเลยครับผม พ่อแม่ วันนี้แม่ขายข้าวนะครับผม หนาวไหมคะ ก็หนาวอยู่นะครับผม วันนี้หนาว จะไปเที่ยวกกอกเหรอคะ ครับผม หน้าใสจริงๆเจ้าน้องเบียร์นี่ครับ พี่ยานี สดๆเลย ต่างจากรอบที่ก่อนมากครับ ยังลอกอยู่นะครับเนี่ย นี่นะครับ วันนี้หน้าสดๆเลยนะครับผม ราศีเริ่มจับแล้วนะครับ ขยันทั้งครอบครัวเลยจ้า ขอบคุณครับผม เบียร์นี่หาที่ตั้งกล้องไม่ได้เลยนะครับ เมื่อไรงานทาสจะกลับไปเที่ยวหา งานทาสน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ หรือเปล่านะ หรือสิ้นเดือนนี่ว่างานทาสเบ น่าจะเดือนหน้ามั้ง เพราะว่าเบนเขาเจ้าตั้งโครงเหล็กอยู่เด้ เขาเริ่มตั้งโครงเหล็กแล้วนะครับ ที่หน้าพระธาตุพนมนะครับผม <laughs> ราศีเถ้าแก่น้อยจ้า ขอบคุณครับ สาธุ ขอให้รวยๆ ขอให้ขายของดีๆ ช่วงนี้เนาะ หลังจากเงียบมา1เดือนแล้วนะครับ ไม่ใช่เป้ยผม เป้ย เป้ย วันนี้อากาศหนาวจริงครับ วันนี้หนาว บ่าวเบียร์สุดหล่อจ้า ขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขับรถดีๆเดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแวะไปอุดหนุนนะคะมานะครับผม งานทาส งานทาสไม่รู้ว่าจะได้ขายไก่ทอดหรือเปล่านะงานทาสเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผม จะขอที่อยู่ครูจะส่งของให้จ้า ได้เลยครับพี่ยานี ทักหาครูติ๋วได้เลยนะครับ พี่ยานีมีโอกาสก็มาเที่ยวบ้านเบียร์ได้เด้อ มาเที่ยวเบียร์จะพาเที่ยว พา ไหว้พระธาตุพนมนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิคะคืนนี้ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับ <chuckles> ถ้า บรรยากาศดีอะถ้าแบบ บรรยากาศน่าร้องเพลงก็เดี๋ยวจะจัดให้ฟังนะครับผม ส่งขนมผลไม้จ้าอ้าวพี่ยานีมันจะไม่เสียเหรอครับ เป็นขนมผลไม้อะไรนะครับผม ล้างรถด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีคุณแอบรักแอบคิดถึงด้วยนะครับ ส้มโอจ้า มาเบียร์ไปทำอะไรกกอกไป ฉลอง 20,000 Subscribe น้องบูมนะครับแล้วก็เบียร์แบลโต๊ะด้วยนะครับ มาจากน้องบูมค่ะ ขอบคุณมากครับ ขนมจีบพี่ทำเองจ้าโอ้ยอยากชิมจังเลย เอามาให้ไปชิมหน่อยเด้อ หัวเบียร์ล้านล้านนะพี่น้องหัวล้าน หัวล้านเด้อ ไม่ค่อยจะเปิดหน้าผากให้ดูนะเพราะหัวล้าน นี่บรรยากาศรอบๆครับ
แย่เลย สุดท้ายเรา ถูกไอ้นั่นเล่นงานจนได้
ขอที่อยู่ด่วนนะคะครู ได้เลยครับเดี๋ยวเบียร์ อ่า อืม ครูจิ๋วก็ขอรูปไก่ทอดนะครับ บรรยากาศ
ที่บอกว่านิกเอาคืนเขา นิกเอาคืนเขาด้วยวิธีไหน นิกได้ยินมาว่า นิกทำไม่ดีกับเขา
น่าจะอีกนานนะครับผม
นิกฝังเพชร
เขาไม่ได้เรียกว่าหัวล้านค่ะเขาว่า ผมอยู่ไกล <chuckles> เออ บ่แม่นหัวล้านเนาะ เอาปิดไว้นะครับปิดไว้ปิดไว้ เดี๋ยวทุกคนจะแสบตานะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้เบียร์ด้วยนะครับทุกคน
เบียร์ไม่รู้ว่าเบียร์จะรู้สึกยังไงกับเบียร์อะ เบียร์ก็ยังเป็นเพื่อนเบียร์ เบียร์ก็เป็นผู้หญิง ฉันเองก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็เป็นไปไม่ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้านั้นเดี๋ยว ตอนเย็นไปกกอกเบียร์จะไลฟ์สดให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตงีบสัก10 นาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงเย็นนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การ รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผม